สีเอ่ยสีแห่งสยาม ทรงพระนามสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี พระปิ่นศรีแห่งแผ่นดินไทย สมาคมศิลปินพื้นบ้านอีสานใต้ ประสบนิกรทั่วทั้งโลกาไกลไกล น้อมถวายพระพรชัย เนื่องในวโรกาส พระองค์ทรงมีพระชนมายุครบเจ็ดสิบพรรษา ខ្ញុំសូមបង្គំទូលអស់ពួងប្រជា សូមព្រះអង្គប្រសពសក់កសេមសានសរានគ្រប់បរមី ของเราชาวไทยแสนสุขอุราของเราชาวไทยแสนสุขอุรา เปี่ยมศรัทธาในมหาบุญบารมีเปี่ยมศรัทธาในมหาบุญบารมี เราได้มาเฉลิมเสริมศรี พระแม่พระเทพเรานี้สุขเกษมเปรมปรีจินดา ประสบนิกรทั่วลาบ้านมอรวมบนลันลันลาโอสุขอุราเรือนคะเนีย ลัน ลาเอาสุขอุราเรือนคะเนียอยู่แต่สัจกระไดเจียอ่อนโนแม่เอาบางปอนอยู่แต่สัจกระไดเจียอ่อนโนแม่เอาบางปอน Namphueng Khmer Surin แดนดินอีสานใต้ นครศรีบุรีรินโมดัลเฮยแมกเอากำปรุงเอ้ยมาร้องมารำหลากหลายวัฒนธรรมอีสานใต้ไทยแลนด์เนียงมาถึงซึ้งในน้ำใจบางปอนเตียงลายสดสอละออแมนอีสานใต้ไทยแลนด์สุขเกษมเปรมปรี อีสานเรานี้บริบูรณ์พูนงาม ชักชักชัก งามวัฒนธรรม ของเมืองไทยงามวัฒนธรรม ของเมืองไทยทั่วทุกภาคซึ้งใจบ้านโมถวายพระพรทั่วทุกภาคของไทยบ้านโมถวายพระพรเจ็ดสิบพรรษาโมดลให้นาบางปอนเจ็ดสิบพรรษาโมดลให้นาบางปอนยังเนียบันดลมารวมด้วยจุยคเนีย อตรูเนียทิ้งพี่น้องไกลไกล เอานี่ละนะภาษาเพลงกันตรึมเอานี่ละนะภาษาเพลงกันตรึมเราไม่เคยลืมเล่นมานานหลายเราไม่เคยลืมเอาเล่นมานานหลายไม่ว่าจำเรียงภาษาเขมรแล้วเราก็แปลเป็นไทยเนาะจะเรียงภาษาเขมรแล้วเราก็แปลเป็นไทยทั่วราชอุ่นใจเอาในงานครานี้เอาทั่วราชอุ่นใจในงานครานี้
กันตรึมมาเลยจ้า
บทเพลงหลากหลายแห่งกันตรึมซึ่งมีประมาณสองร้อยกว่าท่วงทำนองวันนี้สมาคมศิลปินพื้นบ้านอีสานใต้ ได้นำบทเพลงอันเป็นที่ชื่นชมและเทิดทูนบูชามาบรรเลงเพื่อถวายพระพร เชบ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 
เอ
ชา
เอ วอนสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ที่สถิตในสถานจะขอกราบกรานประทานพรชัย เจ็ดสิบพรรษา องค์พระเทพของไทยถวยราชทั้งหลายขอถวาย พระพรขอพระองค์ทรงพระ เจริญ เอ้ย เอ้ยเอ้ยว่าขอพระองค์ทรงพระ เจริญพระชนยืนนานมิ่งขวัญชาวไทยโอ้พระชนยืนนาน มิ่งขวัญชาวไทยว่าทุกทิศทั่วไทยว่าขอถวายพระพร
เอ ว่าเจ็ดสิบนูชนำเอ เออ เออ เจ็ดสิบนูชนำก็เจ็ดสิบนูชนำไม่เอาโอนโอ้ยจำนูฉลองว่านูเนย
จ้า
ก็สรูลนูต้องโปรว่าสรูลเว้ยต้องสรอยว่าสรูลโอ้ยเว้ยต้องโปรว่าสรูลโอ้ยเว้ยต้องสรอยก็ต้องตาว่าต้องเจย อรูบะเฮฮา
วอนสิ่ง มงคลเนยจากกระวาลาทั้งแปดทิศ ให้เป็นมิ่งมิตร กำแพงแก้วขอให้พระองค์ทรงคลาดแคล้วทั้งปวงภัยสัพพทุกข์ประโศกเอ่ยประโรคประภัยสัพพเคราะห์เสนียดจันไรให้วินาศสันติ เคราะห์วันจงเคลื่อนเคราะห์เดือนอย่าได้มีเคราะห์วันจงเคลื่อนเคราะห์เดือนอย่าได้มีหากว่ามีเคราะห์ปีและขอจงจางหายไป ขอพระองค์ทรงพระเจริญยิ่งยืนนาน
เราชาวไทยแลนด์สุดแสนเปรมปรีดา พี่น้องพสกนิกรทั่วลาน้อมบูชาพระองค์ท่าน สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า เยืองน้อมดวงจิตรวยคเนียมันอ้อยคอยตรูเนียทั่วทุกภาคของประเทศไทย เราสมาคมศิล ปินพื้นบ้านอีสานใต้ รวมร้อยใจนครศรีบุรีรินทร์ นำกันตรึมนำเพลงโคราชกันเองมาบรรเลงบ้านเด้ง ยืงอ้อยเต็งจักเตียงกระเมงบรรเลงอารยธรรมแดนดินไทยลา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 
ลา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  ลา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 
ลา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  ขอบคุณกรมส่งเสริมวัฒนธรรมของไทย อันมีจิตใจงดงามยิ่งใหญ่นำสมาคมได้มาถวายพระพรขอบคุณกระทรวงวัฒนธรรม ที่น้อมนำวัฒนธรรมของไทย บัดนี้สมควรในหัวใจ เนื่องจากภาคใต้ยังรอคอย ลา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  ลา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 
ลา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 
โนราภาคใต้ยังรอคอยอรกุลอรกุลสะสูสดาย อรกุลอรกุลสุขสวัสดี ขอให้ทุกท่านร่ำรวยเป็นเศรษฐีและโชคดีในปีมหามงคล ลาก่อนลาก่อนลาแล้วลาก่อนลาก่อนทุกท่าน ปีนี้เป็นปีแห่งความสำคัญ ของแผ่นดินไทยเราสมาคมศิลปินพื้นบ้านอีสานใต้ละขอลาจากไกล มาชมโนราอีสานใต้บัดนี้น้องลาไกลบายบายลาก่อน
ลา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 
สิบนิ้วยกมือวอนไหว้ สมาคมศิลปินพื้นบ้านอีสานใต้ ขอกราบขอบพระคุณกรมส่งเสริมวัฒนธรรมกระทรวงวัฒนธรรมและพ่อแม่พี่น้องทั่วแดนไทย ที่มาให้กำลังใจมากมาย และสุดท้าย น้อมขอทุกท่านจงประสบสุขสวัสดี ขอบคุณค่ะ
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 ขอบคุณค่ะและนี่คือสมาคมศิลปินพื้นบ้านอีสานใต้ค่ะปรบมือดังๆอีกหนึ่งครั้งค่ะ